สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เป็นยังไง หนักแล้ว หนักแล้วใช่ไหม มี FC กล่าวว่าบิ๊กเนี่ยไปทำอะไรกับคนคนนี้ ไปทำอะไรล่ะ มีเพจหนึ่งนะครับ ลงแล้วก็ให้ลูกเพจเนี่ยเข้ามาด่า เรียกได้ว่าเปิดพื้นที่เปิดฟลอร์นะครับ แต่ละคนแฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์คือจัดเต็มมากๆเลย แล้วก็ไปดูถูกเขาสารพัดนะอายกตัวอย่างก่อนเลยบิ๊กเนี่ยไปทำอะไรกับคนคนนี้ นั่นก็คือมีผู้ใช้บ้านฟ้านะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในเพจเนี้ยว่าฟังดูเหมือนบิ๊กเข้าไปอยู่กับ 18 มงกุฎเลยนะ เหมือนโดนหลอกเอาทรัพย์สินเขา บางก็ว่าขโมย บางก็ว่ายักยอกนะ เอาเข้าไป เอาที่พวกคุณสบายใจ ถ้าพวกคุณทำแล้วมันได้ประโยชน์กับตัวเอง คุณก็ทำไป เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเขาจัดการกันได้ เรื่องมันคงจบไปนานละ ถ้าเขาเก่งเขามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ชนะนะครับ เขาทำได้สำเร็จไปนานแล้วทำไมทุกวันนี้ไม่สังเกตล่ะครับ แพรวพราวก็ยังใช้ชีวิตดีๆต่อไปกับน้องซันกับคนในองค์กร พากันไปประสบพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จนะ ไม่ต้องไปวัดด้วยว่าใครมีความสุขมากกว่ากัน ใครรวยกว่า ใครเงินน้อยกว่า ลูกอยู่กับบิ๊กแล้วมีความสุขกว่าอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับบางคนบางทีก็มโนเนาะมโนเก่ง สะกดจิตกันเข้าไป สะกดจิต สะกดจิต ผู้ใหญ่บ้านถูกเสมอ ผู้ใหญ่บ้านถูก ผู้ใหญ่บ้านต้องดีกว่า ผู้ใหญ่บ้านดีกว่าฝั่งนู้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอย่าลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย การที่จะมาเจอกันรักกันและพบกันเนี่ยนะ จริงๆการเจอกันกว่าจะมาพบกันเจอกันมันก็ค่อนข้างยากนะครับ มันค่อนข้างยากของคู่ชีวิต แต่ถ้าลองเรียนรู้ที่จะอยู่กับคู่ชีวิตของเราแล้วทัศนคติไม่ตรงกันนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกเบื่อ หรือทางพ่อบิ๊กอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับแพรวพราวหรือแพรวพราวอาจจะไม่ใช่เทสที่พ่อบิ๊กอยากจะใช้ชีวิตด้วย อะไรก็ตามแต่ตรงเนี้ยเราตัดสินกันไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นเรื่องของคนสองคนนะเป็นเรื่องของคนสองคนไอ้เรื่องปมที่ดินนะครับ เรื่องเงินสด เรื่องขนย้ายยักยอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาจาก FC ปสดที่ไม่รู้ความจริงนะครับ คุณไม่รู้ความจริงเท่าเจ้าของนะคุณอย่าไปตัดสินเขานะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อน บางคนก็เม้นนะครับว่าไม่อยู่จุดนั้นไม่รู้กับเขาหรอกจ้าจะให้เขาหมัดชนหมัดได้ไงลูกเขายังอยู่กับจุดจุดจุดถ้าใครก็ ใครเบื่อก็ปล่อยเขาเรายื้อไม่ได้มันมีปัจจัยหลายอย่างสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ยังติดตามผลงานคือเก่าเสพข่าวแต่พอได้ข่าวทันทีอย่าไปอินเอามาใส่ใจ นะ สิเป็นบ้าเอาเด้อนะครับแล้วก็ มีอีกคอมเมนต์เลยครับบอกถ้าไม่มีบิ๊กจะมีขนาดนี้ไหม เนี่ย ก็อย่างเงี้ย <laughs> ก็คือไปดูถูกกันน่ะ มันดูถูกกันทำไมอ่ะไม่เข้าใจนะมากล่าวมาคอมเมนต์นะครับว่าถ้าไม่มีบิ๊กจะมีขนาดนี้ไหม นะอวยกันเข้าไป support กันเข้าไป อะไรที่ดีอะไรที่ ถูกต้อง ให้ผู้ใหญ่บ้านหมด อะไรที่เลวอะไรที่ชั่วอะไรที่ผิดพลาดโยนมาให้แพรวพราวโยนไปหมด ทุกวันนี้แพรวพราวเขาไม่สนใจแล้วเขาเบื่อกับข่าว ปัญญาอ่อน เขาเดินหน้าทำงาน นะครับทำงานในจุดที่เขารักและเขาก็ต้องมีความรับผิดชอบของงานบางครั้งคนที่รักแพรวพราวเขาก็ให้กำลังใจถูกไหมเพื่อ support ผู้หญิงคนนี้ในการที่จะ ทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมโดยมี ผู้ชายที่ชื่อซันเนี่ยเข้ามาเติมเต็มของหัวใจเมื่อทั้งสองคนอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วเป็นธรรมดาครับในโลกพื้นที่ของสาธารณชนมันก็มีคนที่เกลียดที่ไม่ชอบไม่อยากให้มันได้ดีไม่อยากให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่า FC ปสด นะครับ เอาจริงๆมีคนเล่นงานแพรวๆเยอะนะ หลายเลยนะ หลายเลย ถ้าเจอผัวโหดเหมือนในข่าวป่านนี้ตุยไปแล้วไม่มีปากหนาๆปากเบี้ยวๆไว้พูดหรอกเห็นไหม เบี้ยวอีกแล้วนะครับ แปลว่าเขาสารพัดนะครับเขาวางแผนล่วงหน้าร้ายมากๆแสดงที่ผ่านมาเนี่ยคือนางแกล้งรักหรือเปล่าพอผู้ใหญ่บ้านหาเงินได้เยอะพอได้สมใจเลยไม่สนใจทำให้เจ็บช้ำ ก็คือจะเอาทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ย หลายคนหลายความคิด สุดยอดจริงๆว่ะ ชั่วคักชั่วแน่ชั่วบ่มีใครเปรียบเปยเปรียบเทียบอะไรประมาณนี้นะครับเต็มไปหมดเลยคิดว่าทำทานไปหลุดพ้นแล้วขอให้ได้คืนมามากกว่าที่เอาไปนะ จริงๆเรื่องทรัพย์สินนะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ก็ต้องให้มันลงตัวเนาะแต่ถ้าทุกวันนี้ยังทำอะไรแพรวๆไม่ได้นะครับคุณก็ต้องใช้สตินิดนึงนะแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรก็ตามในที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ มนุษย์ทุกคนต้องเรียกร้องความเป็นธรรมใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับว่า ตอนใช้ชีวิตเราก็ไม่ได้ไปอยู่กับชีวิตของเขานะคนสองคนคือรู้จักนิสัยซึ่งกันและกันดีที่สุดนะครับทุกคนมีเหตุและผลเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทาง ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางแพรวๆนะไม่อยากให้เรื่องมันเกิดขึ้นไม่อยากให้มันเกิดก็เกิดไปแล้วไงเมื่อมันเกิดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ปล่อยผ่านได้นั่นก็คือถ้า เราคิดว่าเรา เสียเปรียบตรงนั้นไป แล้วเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงถูกไหมเขาก็ต้องแบบนะเป็นธรรมดามีลูกอุ้มท้องมาตั้งเท่าไหร่อ่ะใช่ไหมฮะ กว่าจะมาเป็นแม่คนที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้เนี่ยหลายคนเนี่ยบางคน คลอดลูกเอาไปทิ้งใช่ไหมฮะบางคนก็ไม่มีความรับผิดชอบกับลูก แต่แพรวๆเนี่ยก็พร้อมในเรื่องของศักยภาพพร้อมทุกอย่างนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย ถ้าแพรวๆไปทำร้ายลูกหรืออะไรเงี้ยเขาว่าไปอย่างอันนี้ด่าเขาสาปเขาว่าเขาเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นจำเลยของสังคมเลยเป็นคนเลวไปเลยอ่ะ นะครับก็ต้องคิดนิดนึงนะครับส่วนทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือแอดดิวเชื่อว่าเขาก็มีเงินเยอะแล้วก็เขาก็สามารถสู้ต่อไปอีกได้เพราะอายุของเขาด้วยก็ยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ประสบการณ์ความฉลาดความไวของบิ๊กเนี่ยจะสามารถต่อยอดให้องค์กรเติบโตขึ้นได้แล้วตัวบิ๊กเองก็น่าจะปลงปล่อยๆไปบ้างนะเพราะว่าทางแพรวๆเนี่ยก็โดนทัวร์ลงหนักละนะครับเราก็ต้องมองเป็นกลางมองว่า ชีวิตของผู้หญิงคนนึงนะครับอนาคตเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกอยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะเดี๋ยวลูกพอโตขึ้นก็ต้องอยู่กับพ่อบ้างเพราะว่าลูกเขาจะสรรหาความสุขจากพ่อจากแม่เป็นธรรมดานะครับเราไม่ต้องไปเป็นตัวตัดสินเป็นศาลเตี้ยตัดสินว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ดีแพรวพราวเป็นคนแย่เป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนขนเงินเป็นคนเป็นขี้ขโมยเป็นคนยักยอกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปวุ่นวายกับเขาเพราะว่า ทรัพย์สินทั้งหลายที่เขาร่วมช่วยกันสร้างกันขึ้นมาเนี่ยมันก็คือแรงผลักดันของคนสองคนเช่นผู้ใหญ่บ้านให้กำลังใจแพรวพราวแพรวพราวให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านในครั้งก่อน เพราะว่าเราเนี่ยเกลียดจนลืมไปแล้วว่าเมื่อก่อนเขารักกันมากขนาดไหนนะครับย้ำนะครับพวกเราเกลียดผู้หญิงคนนี้เกลียดแพรวพราวไม่ชอบแพรวพราวจนลืมคิดไปว่า ครั้งก่อนบิ๊กกับแพรวรักกันมากขนาดไหนนะไม่ใช่ว่าเลิกกันปุ๊บกูจะ อะไรอะทวงความยุติธรรมคืนกูจะแบบเอามาให้หมดมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องของคุณนะ คุณไม่ต้องเผือกครับมันไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณอยู่ห่างๆแล้วคุณ ลองดูนะครับว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่คุณคิดว่าใช่คิดว่ามันจะดีที่สุดแล้วตอนนี้คือการฟ้องการจัดการมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความเครียดหมายถึงว่าแฟนคลับบางคนอ่ะจะเครียดตาม FC ปสดเนาะนะฟังไปก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมด่ากันขนาดนี้ทำไมแบบ มีแต่คนว่าฝ่ายหญิงว่าชั่วขนาดนั้นนะครับแล้วทำไมแอดดิวเนี่ยมันถึงแบบโอ้โห รักทางฝ่ายแพรวๆขนาดนั้นนะครับจริงๆแอดจะบอกเลยว่าแอดเข้าข้าง ฝ่ายคนที่ถูกต้องนะแต่ถามว่ารู้สึกยังไงกับบิ๊กก็รู้สึกดีรู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินที่เก่งใช่ไหมครับแต่อะไรที่ถูกต้องก็คือถูกต้องแต่ในเมื่อมัน จบกันไม่ได้ สุดท้ายมันเป็นเรื่องของใครครับ มันไม่ใช่เรื่องของ FC ไม่ต้องเผือกไม่ต้องยุ่งมันเป็นเรื่องของศิลปิน นะเราให้กำลังใจเราลุ้นเชียร์ไม่ต้อง คิดไปเองไม่ต้องมโนนะครับส่วนมากที่เห็นตามคอมเมนต์เนี่ยคิดไปเองเยอะมากคิดไปเองแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยเขาเรียกว่าพวกขาดสติ นะคิดไปเองแล้วก็เม้นคิดไปเองแล้วก็เม้นสะกดจิตโอ้ยผู้ใหญ่บ้านเก่งที่สุดดีที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องให้พื้นที่ขอโทษเราต้องให้พื้นที่เขาเคลียร์ตัวเองถูกไหมให้พื้นที่เขาเคลียร์ตัวเองแล้วก็ ให้ความสำคัญกับ คนที่เราคิดว่า เรามีความสุขในการที่จะ ส่งเสริมศิลปินใครก็ได้ที่เรารู้สึกมีความสุขเราฮิวใจกับใครแล้วก็เปิดใจไปเลยอย่าอคติอย่าไปคิดลบอย่าไปตามคนอื่นอย่าไปเกาะกระแสแล้วก็ไอ้พวกที่แบบว่าก่อกบฏทางความคิดอะในโลกโซเชียลอะไอ้ดิวเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับพวกตัวตั้งตัวตีเพจที่แบบกล่าวหาว่า อีเบี้ยวอีแพรวพราวอะไรอย่างเงี้ยแรงๆทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างว่าแหละเขาเป็นแม่ของลูกปะล่ะแล้วคุณไปว่าแม่เขาเนี่ยลูกเขาโตมาคุณคิดว่าลูกก็จะรักแม่หรือว่าเขาจะเกลียดแม่เหมือนพวกคุณนะพวกคุณไม่ได้รักไม่ได้เลี้ยงเขามา แพรวพราวเนี่ยเลี้ยงลูกมานะครับเลี้ยงนาริตะกับโตเกียวเมื่อน้องทั้งสองโตขึ้นน่ะคุณคิดว่าเขาจะปกป้องคุณ หรือปกป้องแม่เขา คิดแค่นี้นะครับถ้ารักผู้ใหญ่บ้านนะครับ อย่าไปลงไปด่าแม่เขาเยอะเดี๋ยวพอลูกเขาโตขึ้นมาเนี่ยลูกก็จะเกลียดพวกคุณด้วยนะ นะครับ โอเคนะไม่ต้องไปปั่นหัวสมองไม่ต้องไปปั่นหัวนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ